เตียงผู้ป่วยแบบมือหมุน 3 ไก รุ่น SHB 3000 DKSL โครงสร้างพ่นสีฝุ่นอบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พื้นเตียงทำด้วยแผ่นอลูมิเนียม แบ่งเป็น 4 ตอน พื้นเตียงปั๊มรูระบายความอับชื้นของที่นอน พนักเตียงด้านศีรษะและปลายเท้า สามารถถอดเข้าออกจากตัวเตียงได้ โดยการยกพนักเตียงขึ้น สามารถใช้ไกหมุนบริเวณปลายเตียง หมุนปรับระดับศีรษะ หรือพนักพิงหลังสูงต่ำตามต้องการได้ สามารถหมุนปรับระดับสูงต่ำของพื้นปลายเตียงเพื่องอเข่าได้ โดยสามารถปรับยกพื้นปลายเตียงสูงขึ้นได้อีก ตามรูปแบบการใช้งาน สามารถหมุนปรับระดับพื้นเตียงสูงต่ำได้ ปรับระดับพื้นเตียงต่ำ กรณีต้องการให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวก และปรับระดับพื้นเตียงสูงเพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ดูแลทำการพยาบาลรักษา ไกหมุนสามารถพับเก็บเมื่อไม่ใช้งานได้ ราวกั้นเตียงสแตนเลสแบบสไลด์ขึ้นลง เมื่อยกราวกั้นเตียงขึ้นสุด ราวกั้นเตียงจะถูกล็อกไว้ ดึงสลักล็อกราวกั้นเมื่อต้องการปรับราวกั้นเตียงลง ล้อเตียงขนาด 5 นิ้ว สามารถล็อกการหมุนล้อและตัวลูกล้อได้ สามารถล็อกล้อเตียงโดยการเหยียบที่แป้นด้านล่างของล้อ และปลดล็อกล้อโดยการเหยียบที่แป้นด้านบน ด้านศีรษะมีลูกยางกันกระแทกสำหรับป้องกันพนักเตียงด้านศีรษะกระแทกผนังห้อง เสาน้ำเกลือสแตนเลสชนิดปรับระดับสูงต่ำได้ สามารถหมุนปรับระดับสูงต่ำตามการใช้งาน เสาน้ำเกลือสามารถถอดเข้าออก ติดตั้งใช้งานได้ทั้ง4มุมของเตียง ที่นอนฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียม แบบตอนเดียว ขนาดพอดีกับพื้นเตียง